ทั้งสามยังดูสดใสดูแข็งแรง นี่ก็มีงานได้ทุกวัน entertain คนนี่เรียกว่าใช้พลังเยอะมาก
ไว้ เออฮะ
ขึ้นเวทีเต้นกระหน่ำเรียกว่าไม่ได้แคร์อายุเลย ใส่ส้นสูงอีกด้วย แล้วนี่ ดุจนางพญา
อืม
มีแฟนหนุ่มอีกต่างหากก็ยังดูแลแฟนหนุ่มได้
ขายปลาร้าขายน้ำปลาร้าอีก
เขา
โอ้คือพวกพี่ดูแลตัวเองกันยังไงครับ
ก็หลายก็เขา
นอกจากการออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารให้ครบ5หมู่เป็นประจำแล้วเนี่ย พวกพี่ก็มี
คอลลาฟินค่ะ คอลลาฟินเป็นคอลลาเจนชงดื่มของมาดามฟิน
อืม
โอ้มาดามฟินทำคอลลาเจนแล้ว
หนูรู้จักค่ะ
ใช่ใช่
พี่บอกเลยนะว่าพวกพี่ทั้ง3คนคือพรีเซนเตอร์
เขาให้ทดลองพอเราได้ชิมกันแล้วเฮ้ยมันใช่นี่หว่าพอมันใช่ก็เลยตกลงกันสามคนโอเคจับมือกันเลย
นี่ไง งั้นเอามาเลย มาชงให้ดูตรงนี้
นี่ค่ะ
ไอ้ยาคือตัวนี้นั่นเอง
คอลลาฟิน
คอลลาฟิน
ใช่แต่
แต่ก่อนที่พี่จะมั่นใจพี่ก็ได้ทดลองแล้ว
ต้อง
กิน
คือ
ลองต้อง
แล้ว
น้องทรายเอามาให้พวกพี่ลองก่อน
ลอง
ครับ
อ่าฮะ
เลยนะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยมาถึงแล้วมาเป็นไม่ใช่
เราเชื่อเรา
ไม่ถ้าไม่ดีเนี่ยเราไปบอกแล้วคนทานแล้วมันไม่ใช่
เป็นบาป
ชื่อเสียงเราก็ไม่
เสีย
เป็นบาปเพราะว่าทำจาก
ไหวนะ
ปลาน้ำจืด
ปลาน้ำจืด
คอลลาเจนจากปลาน้ำจืดที่จากประเทศ
อืม
อ๋อครับ
ญี่ปุ่น
อืมเราไม่ได้ใช้น้ำตาล
เราไม่ได้ใช้น้ำตาล
มีวิตามินซีด้วยและที่สำคัญก็คือมีสารสกัดจากเปลือกสน
พีนอจินอลตัวนี้เหรอครับ
ใช่ตัวนี้
ใช่ครับคือเปลือกสนเนี่ยเป็นเปลือกสนจากประเทศฝรั่งเศสแต่ในนี้น้องสายเห็นว่าอุ้ยตัวนี้ดีก็เลยเอานำมาใส่ในตัวนี้แล้วใส่เต็มแม็กด้วยนะจ๊ะ
อ่า
ใช่
โอ้อันนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าพรีเมียมมากๆอ่ะแล้ว
ใช่
เกรดพรีเมียม
เกรดพรีเมียม
พอทานตัวนี้พี่บอกเลยว่าไปต่อก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ย
คือ
แล้วงานประจำของพี่คืองานคอมเมนต์และนั่งอยู่กับที่เยอะมากกินง่ายเหมือนดื่มน้ำผลไม
ครับ
เออ้
นี่ก็คือเคล็ดลับของพี่ๆแต่ทีนี้มีโปรโมชั่นอะไรมาไหมครับ
อ่า
ค่ะวันนี้มาหามิกทั้งทีนะต้องพิเศษเลย
อืม
ครับ
วันนี้ซื้อคลอโรฟิน2กล่องปกตินะอยู่ที่เกือบ
นี่
4,000 นะแต่วันนี้นะจ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นเฉพาะนะคุณผู้ชมที่สั่งซื้อในรายการตอนนี้นี่เลยลดแถมน้ำหอมมาดามฟินให้อีก1 ขวด
อืม นะ นี่
โทรไปที่ไหนครับผม
เออ
นะ
020300033 หรือไลน์แอดนะคะ
ไลแอด
มีเครื่องหมายแอดนะคะ แล้วก็ C นะคะ
แล้วก็ฟิน
C cat แล้วก็ฟินค่ะ
วันนี้พี่ มีมาให้ด้วยนี่จ้า
โอ้ยรออยู่เลยอันนี้ของหนู
เอออ่า
ฝากไปให้น้องสาวพี่ด้วยฝากให้เบนนะจ๊ะ
อ่ะงั้นพี่เอาไปให้อันนี้ผมเอา อะไรล่ะ
ฝากเราอยู่บ้านเดียวกันไม่ใช่หรือ
ผมมีพี่เป็นไอดอล
ไม่เชื่อมิลองฉีดสิลูก
อะไรจ๊ะ
เนี่ยมิลองฉีดสิ
ผมฉีดมาแล้วเมื่อเช้า
อะไร
โอเคโอเคโอเค
ฉีดผสมก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ากลิ่นมันเข้ากันอยู่แล้ว
ใช่
โอ้โหนี่ไงโอ้ยลุงยี่ฉีดตั้งแต่แรกอย่าหยุดขอขาดอยู่มานี่